ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาสานแหครับ สานเป็น พี อี ครับ ตัวนี้ พี อี เจ็ดสิบ ปอนด์ แปด เซน เจ็ดสิบ ปอนด์ สิบสอง ศอก ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทครับ ตัวนี้ สานเกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยทั้งผืนจอมดอกบัว ตัวนี้ สิบหก เสาบาทสองตาแข ตอนนี้ก็ขึ้นศอกที่หก จั่งใดถ้าสนใจก็เข้าเบิ่งใน YouTube หรือว่าเนปจูนแหอวน จั่งใดก็ฝากเพจเนปจูนแหอวนไว้เด้อครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ มีทั้งแหเอ็น แห พี อี แหด้าย ทั้งสานทั้งต่อ บ่ว่าสิเป็นแหปลาซิว ปลาข่อ ปลาสวาย มีหมด มีตั้งแต่ ยี่สิบห้า เบอร์ ยี่สิบห้า ถึงเบอร์ เจ็ดสิบ ครับ เบอร์ เอ็น ส่วนแห พี อี นี่ก็สิเป็นสานส่วนมากก็สิอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปอนด์ เนาะ จั่งใดก็ฝากเนปจูนแหอวนไว้นำแหน่ เข้าไปชมได้ครับ นะครับ สานแหประมาณนี้ล่ะ บ่ได้สานเร็วดอก ไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ